สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอาหารไทยถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะคะเพราะว่าเป็นจุดขายของประเทศไทยและด้วยรสชาติของอาหารเป็นที่นิยมกับชาวต่างชาติเป็นอย่างมากเลยค่ะและวันนี้นะคะเราอยู่กันที่เซ็นทาราวิลล่าภูเก็ตกันค่ะเราจะมาดูการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในเรื่องของการท่องเที่ยวและอาหารไทยกันค่ะ คุณผู้ชมคะธุรกิจโรงแรมเป็นธุรกิจหนึ่งที่ได้รับผลกระทบอย่างมากค่ะในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 และหลังจากที่สถานการณ์ดีขึ้นนะคะเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวจึงถือเป็นโอกาสสำหรับธุรกิจโรงแรมในการสร้างรายได้และขยายกลุ่มเป้าหมายดังนั้นนะคะผู้ประกอบการอาจต้องศึกษาพฤติกรรมและความสนใจของนักท่องเที่ยวแต่ละกลุ่มเพื่อนำมาออกแบบการบริการที่ตอบโจทย์ตามความต้องการให้ตรงจุดมากที่สุดค่ะ และวันนี้นะคะเรามาที่โรงแรมเซ็นทาราวิลล่าภูเก็ตด้วยเหตุผลที่ว่าโรงแรมแห่งนี้ได้ออกแบบการให้บริการที่ทำให้นักท่องเที่ยวประทับใจหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นทำเลที่ตั้งของห้องพักที่ติดวิวทะเลและด้วยความใส่ใจเรื่องของเมนูอาหารพื้นถิ่นและการบริการนวดไทยที่ทำให้นักท่องเที่ยวผ่อนคลายอีกทั้งนะคะยังเป็นส่วนช่วยเหลือชุมชนอีกด้วยค่ะส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะเราไปชมกันค่ะ คุณฟ้าคะในส่วนของการนวดเนี่ยมีนวดอะไรบ้าง
ค่ะ จริงๆแล้วอะค่ะก็จะมีเป็นนวดไทยนะคะแล้วก็เป็นนวดประคบด้วยหม้อเกลือร้อนนะคะอันนี้จะเป็น
ค่ะ
signature ของสปาเซนวารีนะคะ
แล้วด้านหลังที่เห็นจัดวางอย่างสวยงามนี่คืออะไรอะคะเอาไว้นวดอะไรอะคะ
อันนี้คือเป็นตัวสมุนไพรที่ใช้ในการนวดประคบด้วยเกลือด้วยหม้อเกลือร้อนนะคะก็จะมีตัวการบูนะคะช่วยเพิ่มพวกขับเหงื่ออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีไพลช่วยในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
ค่ะ ค่ะ
มะกรูดและใบเตยอะค่ะเพิ่มความสดชื่นนะคะพอเราผสมออกมาแล้วอะค่ะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ
อ๋อหมายถึงทุกอย่างมารวมกันอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาใส่ไปในลูกประคบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราใส่ในรูปประคบหม้ออะค่ะจะเป็นหม้อดินนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ข้างในก็จะมีเกลือช่วยอมความร้อนไว้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่เมนี้ค่ะก็จะเป็นตัวใช้ที่เราจะเป็นนวดน้ำมันนะคะเราก็นวดน้ำมันเสร็จเราก็จะประคบด้วยเกลือหินเกลือ
อ๋ออย่างขั้นตอนที่เห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือการนวดประคบถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็คือกำลังจะเริ่มทรีทเมนต์นะคะน้องเขาก็จะผ่อนคลายกล้ามเนื้อก่อน
ค่ะ อืม
แล้วหลังจากนั้นน้องเขาก็จะเอาหม้อประคบนะคะมาวางไว้บนบริเวณหลังคอบ่าไหล่นะคะแล้วก็จะนวดสลับบริเวณกันนะคะ
ค่ะ แล้วผลการตอบรับเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้สถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นและโควิดหายไปเราคิดว่ามันสามารถที่จะดึงเศรษฐกิจกลับมาเหมือนเดิมไหม
ใช่ค่ะ หลังจากที่โควิดหายไปอะค่ะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ คนไทยก็เที่ยวมากขึ้นนะคะมันก็พี่คิดว่ามันก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากขึ้นอย่างสองสปาค่ะช่วงที่เปิดใหม่ๆเนี่ยค่ะ ตัวทรีทเมนต์นะคะแล้วก็สปา
ค่ะ
พวกรายได้อะไรเงี้ยก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืมดีจังเลยเนาะแต่ว่าสิ่งที่เราคาดหวังว่าอยากจะให้การท่องเที่ยวมันบูมมากขึ้นในตรงนี้มองซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องของการท่องเที่ยวยังไงในฐานะอยู่ในส่วนของผู้ประกอบการโรงแรมสปาอะไรพวกนี้ค่ะ
อย่างของการโรงแรมอะค่ะ ถ้าในส่วนของซอฟต์พาวเวอร์ค่ะเราก็เน้นอยากจะให้เน้นการบริการในแบบไทยๆอย่างนวดเราก็จะเน้นเป็นนวดไทยเพราะนวดไทยเนี่ยก็คือ
ค่ะ
จะเป็นการบริการที่ขึ้นชื่อระดับโลกอยู่แล้วตอนนี้นะคะมันจะมีการ
ใช่ เพราะทุกคนรู้จักเลยถ้ามาเมืองไทยฉันจะต้องมานวดสปานะฉันต้องมากินอาหารไทยนะฉันต้องมาทะเลนะ
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
อ่า
เพราะอย่างของเราก็จะมีตอบโจทย์ค่ะเพราะว่ามันจะมีทรีทเมนต์ที่เป็น
ที่นี่ตอบโจทย์ถูกไหมคะ
scrub นวดสมุนไพร
ค่ะ
ประคบนวดลง bath ไทย herbal bath แล้วก็จะมีทำหน้าไทยด้วยนะคะ
ค่ะโอ้ดีจังเลยอ่ะขั้นตอนต่อไปนะคะนอกจากจะนวดผ่อนคลายนวดน้ำมันลงแล้วแล้วต่อไปคืออะไรคะ
นวดเสร็จแล้ว ก็คือจะประคบอะค่ะ
ประคบนี่เริ่มประคบแล้วนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นประคบหม้อเกลือร้อนนะคะ
ถ้าแบบมันร้อนไป ลูกค้าก็บอกได้ใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆแล้วค่ะ นักบำบัดของเราอะค่ะจะ test กับตัวเองก่อนที่จะลงลูกค้า
อืมค่ะ
แล้วก็เราจะไม่แนะนำลูกค้าที่เป็น พวก skin sunburn อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าผิวมันบอบบางอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
บางค่ะ
อันนี้จะลองจับก็ได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้มันจะอุ่นๆนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ มันจะไม่ได้ร้อนมาก
อ๋ออุ่นๆอันนี้มันช่วยผ่อนคลายเนาะ
ใช่ค่ะเพราะข้างในมันก็จะเป็นใบเตยแล้วก็เกลือแล้วก็ตัวสมุนไพรอื่นๆตัวไผ่อะไรเงี้ยค่ะ
อืมหอม ค่ะและตอนนี้นะคะเราให้ผู้ใช้บริการเนี่ยได้นวดอย่างผ่อนคลายนะคะยังไม่จบเพียงแค่นี้ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณฟ้านะคะขอบคุณค่ะเรายังมีเรื่องราวดีๆนะคะเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์เรื่องอาหารไทยที่เซ็นทาราวิลล่าภูเก็ตกันค่ะไปชมกันค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้องอาหาร The Cliff นะคะและบริเวณด้านหลังก็จะเป็นจุดชมวิวหาดกะรนนั่นเองค่ะเราจะมาดูอาหารไทยนะคะที่ขึ้นชื่อของที่นี่นอกจากจะเป็นอาหารพื้นถิ่นแล้วก็จะเป็นอาหารที่ top ติดเทรนด์อันดับ
ใช่ค่ะ
ต้นๆของโลกเลยนะคะ
ของโลกค่ะ
ตอนนี้คุณมิวช่วยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะ ชื่อพันศชนปูโหลนะคะ ชื่อเล่นชื่อหมิวนะคะ วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้สาธิตในการปรุงอาหารค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องถามคุณมิวหน่อยค่ะว่าทำไมซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทยเนี่ยถึงขับเคลื่อน เป็นอาหารระดับโลกที่คนไทยรู้จัก
อย่างแรกนะคะคำว่าอาหารเนี่ยเป็นคำที่ทุกคนเข้าใจได้ง่าย และทุกคนคือทั่วทั้งโลกเนี่ยรับประทานกันหมดทุกคน ทุกคนต้องใช้อาหารในการขับเคลื่อนชีวิต ฉะนั้นการใช้อาหารไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์จะทำให้ทุกคนเข้าใจถึงรสชาติ และก็คุณค่าของมันที่แสดงถึงวัฒนธรรมไทย และรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยที่หาทานที่ไหนไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ทำให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างง่ายที่สุดที่คนจะเข้าใจได้ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยถือว่าอาหารไทยเนี่ยเป็นที่นิยมของชาวต่างชาติด้วยแล้วชาวต่างชาติส่วนใหญ่ที่นิยมมาที่นี่แล้วก็มาชิมอาหารไทยๆเมนูไทยๆของเราเนี่ยประเทศอะไรบ้างคะ
ใช่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวรัสเซีย อเมริกา อาจจะมีชาวเอเชียอย่างเช่นชาวจีนหรือว่าชาวเกาหลีปนมาบ้างอย่างเงี้ยค่ะใช่ส่วนใหญ่จะเป็นในแถบยุโรปอะค่ะจะเดินทางมาบ่อย
แล้วเมนูที่เราจะทำในวันนี้คือเมนูอะไรคะ
วันนี้เรามี2เมนูนะคะ เมนูแรกจะเป็นอาหารพื้นเมืองของภูเก็ต ก็คือผัดหมี่สปัมหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าผัดหมี่ฮกเกี้ยนค่ะ ส่วนอย่างที่2นะคะจะเป็นมัสมั่นเนื้อน่องแกะค่ะ
ค่ะเอาเริ่มต้นจากหมี่สปัมก่อนมันมีเอกลักษณ์โดดเด่นยังไงของจังหวัดภูเก็ต
ผัดหมี่สปัมนะคะหรือว่าผัดหมี่ฮกเกี้ยนเนี่ยสามารถหาทานได้เฉพาะทางภาคใต้อย่างเดียวค่ะ ส่วนคำว่าสปัมเนี่ยนะคะมาจากชื่อหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งในตำบลเกาะแก้วที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เป็นจุดกำเนิดของคำว่าหมี่สปัมค่ะ
ค่ะหมี่สปัมวัตถุดิบมีอะไรบ้างคะคุณมิวช่วยแนะนำเลยค่ะ
อันดับแรกนะคะ วัตถุดิบหลักของเรานั่นก็คือที่ขาดไม่ได้เลยคือเส้นหมี่สปัมนะคะ
ค่ะ
เส้นหมี่สปัมจะมีลักษณะคล้ายกับเส้นบะหมี่ค่ะ เพียงแต่ว่าลักษณะเส้นจะหนาแล้วก็นุ่มแล้วก็เหนียวกว่า
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ ต่อมาเป็นผักคะน้านะคะ หรือว่าจะใช้ผักกวางตุ้งฮ่องเต้ได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อย่างที่3นะคะเป็นแครอทค่ะ ต่อมาเป็นส่วนผสมนะคะ มีน้ำมันพืช หอมแดง กระเทียมสับหยาบ ซีอิ๊วดำหวาน ซอสหอยนางรม น้ำตาล น้ำเปล่าหรือว่าน้ำสต๊อกค่ะ
ค่ะ
ซีอิ๊วขาว พริกไทยดำป่น เนื้อ
แต่ที่ขาดไม่ได้
และที่ขาดไม่ได้คือเนื้อสัตว์นะคะ
ค่ะ
บางคนก็อาจจะใส่เป็นหมูหรือว่าไก่ แต่ว่าเราเลือกเป็นซีฟู้ดเพราะว่าทุกคนจะได้ทานได้ง่ายค่ะ
ค่ะเริ่มขั้นตอนกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ เริ่มเลยนะคะ
ค่ะ
อันดับแรกนะคะ เปิดไฟ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ ประมาณสัก2 ช้อน
2-3 ช้อนโต๊ะ
2-3 ช้อนค่ะ
2-3 ช้อน
จากนั้นใส่กระเทียมค่ะ
ใส่กระเทียมค่ะ
ผัดจนกว่ากระเทียมจะมีสีเหลืองนะคะ แล้วก็ส่งกลิ่นหอมค่ะ
ค่ะ
พอเรารู้สึกว่ากระเทียมหอมแล้วก็มีสีเหลืองตามที่ต้องการแล้วนะคะ
ค่ะ
จากนั้นใส่เนื้อสัตว์ลงไปได้เลยค่ะ โอเค
ค่ะ
พอเนื้อสัตว์ของเราสุกแล้วนะคะจากนั้นก็ใส่เส้นหมี่นะคะ
ใส่เส้นหมี่นะคะปริมาณที่
ประมาณ1คนทานค่ะ
ประมาณ1 คนทาน
ใช่ค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะอาจจะเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยได้ค่ะ
ค่ะ โอเคก็คือน้ำสต๊อกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ
ซีอิ๊วขาว
แล้วก็น้ำตาลทราย2ช้อนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรม3ช้อนค่ะ
ซอสหอยนางรมนะคะ อันนี้เราบอกสูตรไม่มีกั๊กเลยนะคะ
ใช่ค่ะบอกหมดเลยค่ะสามารถให้ทุกคนทำทานได้ง่ายๆค่ะ จากนั้นตามด้วยซีอิ๊วดำหวานค่ะ
ซีอิ๊วดำหวาน
2ช้อนค่ะ
2ช้อน
เราสามารถเพิ่มเข้าไปทีหลังได้นะคะถ้ารู้สึกว่า
ค่ะ ยังไม่พอ
สียังไม่พอใช่ค่ะสีมันแบบว่ายังเข้มไม่พอโอเคแล้วค่ะ
<laughs> อันนี้โอเคไหมคะ อันนี้โอเค
จากนั้นก็เร่งไฟแรงนะคะให้มัน
ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ใช่ค่ะ จากนั้นใส่ผักนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะประมาณสัก5ช้อนค่ะ
ค่ะ 5ช้อน ค่ะ
เมื่อผักสุกก็
โอเค
ปิดไฟได้เลยค่ะ เราจะเสิร์ฟพร้อมกับ
จากนั้น ไข่ดาวน้ำ
เป็นไข่ดาวน้ำนะคะ ใช่
เสิร์ฟด้วยไข่ดาวน้ำ1ฟอง
1ฟองค่ะโรยด้วยหอมเจียวนะคะ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณมิวคะและเมนูต่อไปคืออะไรอะคะ
เมนูต่อมานะคะเป็นมัสมั่นเนื้อน่องแกะค่ะน่องแกะที่เราใช้จะเป็นขาหน้าของน่องแกะนะคะใครมาที่นี่จะต้องมาลองทานเมนูนี้เลยค่ะรับรองว่าติดใจค่ะ
เริ่มได้เลยค่ะ
ค่ะ เราจะมาแนะนำส่วนผสมก่อนนะคะ
ค่ะ
อันดับแรกนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน่องแกะค่ะใช้เป็นขาหน้าของน่องแกะนะคะ import มาจากนิวซีแลนด์ค่ะ
อ๋อทำไมจำเป็นต้องใช้ขาหน้าด้วยอะคะ
ขาหน้าก็คือหนึ่งก็คือลักษณะมันสวยค่ะ
อ๋อ
สวยไม่พออย่างที่สองก็คือเรื่องของเนื้อแกะเนี่ยมันเป็นเนื้อที่มีกลิ่นนิดนึงแล้วก็มันเหมาะกับแกงมัสมั่นที่มีเครื่องเทศเยอะเครื่องเทศจะช่วยดับกลิ่นของแกะได้อย่างดีค่ะอันดับที่สองเป็นใบกระวานค่ะ
ค่ะ
ต่อมาตามด้วย หอมใหญ่ค่ะหอมใหญ่นะคะแล้วก็มันฝรั่ง ใบแล้วก็ น้ำปลาน้ำตาลปี๊บพริกแกงมัสมั่น
ค่ะ
ถั่วลิสงคั่ว กะทิแล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ
ค่ะ
อันดับแรกใส่น้ำกะทิลงไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ใส่น้ำกะทิลงไปเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
หลังจากกะทิเดือดแล้วนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกแกงมัสมั่นค่ะ
ใส่พริกแกง
2 ช้อนค่ะ จากนั้นเคี่ยวให้แตกมันอีกครั้งนะคะ ผัดจนกว่าพริกแกงจะส่งกลิ่นหอมค่ะ
ค่ะ
หลังจากแตกมันแล้วนะคะ ใส่หอมใหญ่กับมันฝรั่งลงไปเลยค่ะ
โอเค
โอเค มันฝรั่ง
มันฝรั่ง
ประมาณ4 ชิ้นค่ะ
ประมาณ4ชิ้นนะคะ
แล้วก็จากนั้นเติมน้ำกะทิลงไปค่ะ
ต่อด้วย เติมน้ำกะทิ
ประมาณครึ่งถ้วยค่ะ
ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ เมื่อเครื่องได้ที่แล้วจากนั้นใส่น่องแกะ
ใส่น่องแกะ ลงไปได้เลยค่ะ โอเคน่องแกะนี่เราตุ๋นเป็นเวลา 12 ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
โดยการที่ เราตุ๋นพร้อมกับกะทิเครื่องแกงมัสมั่นแล้วก็สมุนไพรเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ
จากนั้นเพิ่มกะทิเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
ประมาณสัก5 ช้อนค่ะ
5ช้อนนะคะ
ก่อนที่จะปรุงรสค่ะ จากนั้นปรุงรสนะคะ อันดับแรกใส่น้ำปลา1 ช้อนค่ะ
น้ำปลา
แล้วก็น้ำมะขามเปียก1 ช้อนค่ะ
น้ำมะขามเปียก อันนี้
แล้วก็จากนั้นใส่ถั่วลิสงคั่วค่ะ
กี่ช้อนคะ
ประมาณ2 ช้อนค่ะ ระหว่างที่รอถั่วลิสงเปื่อยแล้วก็เพิ่มใบกระวานค่ะ ประมาณ2 ใบค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ระหว่างที่รอเดือดนะคะ เราก็อาจจะชิมรสเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ
ให้มีรสเปรี้ยวนำเค็มแล้วก็หวานตามค่ะ โอเค อันนี้ได้แล้วค่ะ อันนี้พร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ
ยอด ค่ะ
ปิดไฟได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ มัสมั่นน่องแกะ อาหารไทยโดยฝีมือคนไทยค่ะเดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะถึงช่วงเวลาของความสุขแล้วค่ะก่อนอื่นเลยผู้ประกอบการเองต้องคัดวัตถุดิบยังไงถึงจะให้ถูกใจนักท่องเที่ยว
โอเค ส่วนใหญ่นะคะ ผู้ประกอบการในโรงแรมนะคะ จะคัดเลือกจากวัตถุดิบของชาวเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่เป็นหลักค่ะ เพราะว่าเราต้องการที่จะส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่เพื่อให้มีรายได้ แล้วก็มีรายรับเข้ามาทำให้เขาจับจ่ายใช้สอยในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทย หรือว่าของจังหวัดนั้นๆมากขึ้นค่ะ
สุดท้ายเลยค่ะอยากให้คุณมิ้วฝากอะไรถึงนักท่องเที่ยวที่ได้มาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตแล้วให้มาเที่ยวที่นี่แล้วมาชิมอาหารไทยที่นี่ เชิญชวนได้เลยค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ขอฝากนะคะ ให้ทั้งนักท่องเที่ยวไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ เชิญชวนเข้ามาเที่ยวกันในภูเก็ต ภูเก็ตมีดีกว่าที่คุณคิดค่ะ มีทั้งอาหารอร่อย วิวที่สวยและผู้คนที่มีรอยยิ้มให้เสมอค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณมิ้วมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ได้เวลาความสุขของเราแล้วค่ะมาชิมอาหารกันเลยนะคะ
แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ